สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Zim Zim DIY สำหรับคลิปนี้นะผมก็จะพาเพื่อนๆ มาดูวิธีประยุกต์การใช้งานเจ้าตัว ซีเนอร์ไดโอด ในวงจรกันครับ เจ้าตัว ซีเนอร์ไดโอด ผมก็ได้อธิบายหลักการทำงานของมันไปคร่าวๆแล้วนะครับใน อี พี ที่หนึ่ง แต่ถ้าใครเพิ่งมาเห็นคลิปนี้เพื่อนๆก็สามารถย้อนกลับไปรับชมได้ครับ ทำไมเราต้องใช้ตัว ซีเนอร์ไดโอด ด้วย เพื่อนๆลองมาดูภาพภาพนี้กันครับ สมมุติว่านะแหล่งจ่ายของเราเนี่ยมีแรงดันอยู่ที่ สิบสอง โวลต์ แต่โหลดของเราเนี่ยต้องการแรงดันคงที่อยู่ที่ประมาณ ห้า โวลต์ แล้วมันจะมีวิธีไหนบ้างนะที่สามารถลดแรงดันให้เหลือใกล้เคียงอยู่ที่ ห้า โวลต์ได้ แน่นอนครับว่าหลายๆท่านก็อาจจะนึกถึง ไอ ซี เจ็ดแปดศูนย์ห้า แต่เจ้าตัว ซีเนอร์ไดโอด ห้าจุดหนึ่ง โวลต์ของผมตัวนี้ก็สามารถทำหน้าที่นี้ได้ดีไม่แพ้กัน แถมรูปร่างของมันก็ยังได้เปรียบยังเล็กกว่าอีกด้วยครับ แต่ข้อเสียของมันก็คือมันจะทนกระแสได้น้อยมากๆครับ ในระดับประมาณมิลลิแอมเท่านั้นเอง การต่อใช้งานเราก็สามารถนำมันมาใส่ในวงจรต่อแบบอนุกรมกับแหล่งจ่ายแบบนี้ได้เลยนะครับ และสำหรับแรงดันส่วนเกินมันก็จะดึงทิ้งลงกาวไปในทันที ส่วนแรงดันที่ต่อออกไปใช้งานก็คือเราจะต่อที่ขั้วแคโทดกับขั้วแอโนดต่อไปแบบนี้เลยครับ แต่ถ้าหากเราต่อซีเนอร์ไดโอดแบบนี้ในวงจรจริง ซีเนอร์ไดโอดของเพื่อนๆก็อาจจะพังได้ในทันทีเลยนะครับ เหตุผลก็คือถึงแม้ว่าเจ้าตัวซีเนอร์ไดโอดเนี่ยมันสามารถรักษาแรงดันได้ แต่กระแสที่ไหลผ่านตัวมันเนี่ยมันจะไหลได้อย่างจำกัด อย่างเช่นเบอร์ หนึ่ง เอ็น สี่ เจ็ด สาม สาม เอ ตัวนี้ทำงาน maximum สูงสุดหลักร้อยมิลลิแอมเท่านั้นเองครับ นั่นก็หมายความว่ากระแสของแหล่งจ่าย อย่างเช่น power supply ของผมตัวนี้ มันอาจจะมีกระแสรอ standby มากกว่า สิบ แอมป์ขึ้นไป อาจจะเป็นไปได้ และในเมื่อกระแสแหล่งจ่ายมันมีมากเกินไปอย่างนี้ แล้วเราจะต่อใช้งาน ซีเนอร์ไดโอดได้อย่างไรกัน วิธีที่จะรักษาชีวิตของเจ้าตัว ซีเนอร์ไดโอด ก็คือ เราจะต้องใส่ตัวต้านทานเพิ่มเข้าไปครับ เพราะว่าตัวต้านทานเนี่ยมันมีหน้าที่ต้านทานการไหลของกระแสไฟฟ้า ยิ่งมันมีค่ามาก กระแสก็จะไหลได้น้อยลง ถ้าหากเราได้ค่าที่เหมาะสมนะฮะ ซีเนอร์ไดโอด ตัวนี้ก็จะรักษาแรงดันอย่างสมบูรณ์แบบ และคำถามที่สำคัญที่สุดก็คือ มันต้องใช้ค่าความต้านทานเท่าไหร่ล่ะ เพราะฉะนั้นก่อนที่เราจะไปดูค่าความต้านทานของตัวต้านทานเนี่ยเราก็จะต้องรู้ก่อนนะครับว่าโหลดของเราต้องการแรงดันและกระแสอยู่ที่เท่าไหร่ สมมุติว่าโหลดของผมเป็นหลอดไฟ แอล อี ดี ต้องการแรงดันไฟแค่ สาม โวลต์ กระแสสักประมาณ สิบ มิลลิแอมป์ ที่จริงเราแทบที่จะไม่ต้องใช้ซีเนอร์ไดโอดเลยด้วยซ้ำนะครับ เพราะว่าหลอด แอล อี ดี ของเราเนี่ยมันก็คือไดโอดเปล่งแสงประเภทหนึ่ง แต่เกิดปัญหาเล็กน้อยนะครับ เนื่องจากผมหาซีเนอร์ไดโอดตัว สาม โวลต์ไม่เจอ ผมก็เลยเลือกใช้ซีเนอร์ไดโอดตัวนี้แทนครับ ซึ่งรักษาแรงดันอยู่ที่ สามจุดสาม โวลต์ พอได้ค่าแรงดันและก็ค่ากระแส เราก็สามารถใช้กฎของโอห์มเนี่ยหาค่าตัวต้านทานออกมาได้ครับ สูตรก็คือ V เท่ากับ ไอ อาร์ ถ้าเราหา R ก็จะเท่ากับ V ส่วน I V เท่ากับ สิบสอง ลบ สามจุดสาม โวลต์ ก็เหลือ แปดจุดเจ็ด โวลต์ แปดจุดเจ็ด หาร สิบ มิลลิแอมป์ก็จะเท่ากับ แปดร้อยเจ็ดสิบ โอห์ม แต่ตัวต้านทานค่า แปดร้อยเจ็ดสิบ โอห์มนะ มันไม่น่าจะมีจำหน่าย ผมก็เลยจะใส่เผื่อไปเลยนะฮะ ที่ค่า หนึ่ง กิโลโอห์ม หรือค่า หนึ่งพัน โอห์มแทนครับ ถ้าหากมาดูในวงจรจริง แรงดันแหล่งจ่าย สิบสอง โวลต์ของผม มันก็คือ power supply ตัวนี้ครับ และตัวต้านทานขนาด หนึ่ง กิโลโอห์มของผม มันก็คือตัวนี้ ส่วน ซีเนอร์ไดโอด สามจุดสาม โวลต์ มันก็คือตัวนี้ครับ เดี๋ยวผมจะวัดแรงดันให้เพื่อนๆได้ดูครับ เนี่ยผมวัดแรงดันได้ สามจุดสามห้า โวลต์ และเจ้าตัว ซีเนอร์ไดโอด ทำงานได้อย่างปลอดภัยด้วยครับ ผมจะลองใช้หลอดไฟ แอล อี ดี สีเขียวนะฮะ มาแตะให้ดูครับ เนี่ยมันมีแสงสว่างด้วยครับ และนี่ก็คือกระแสที่ผมวัดได้ครับ วัดได้ เจ็ดจุดห้าห้า มิลลิแอมป์ที่มันไม่ถึง สิบ มิลลิแอมป์นะ ก็เพราะว่าเราใส่ค่าความต้านทานเผื่อเอาไว้แล้วนั่นเองครับ และถ้าหากเราอยากได้ช่วงแรงดันอื่นๆอีกล่ะ แล้วเราจะทำยังไงครับ ที่จริงเราก็สามารถต่อตัวต้านทานมาควบคุมแรงดันแยกย่อยออกไป เป็นชุดใครชุดมันแบบนี้ได้เลยนะครับ โดยตัวมันก็จะไม่ส่งผลกระทบต่อแรงดันของแหล่งจ่ายที่เป็นเส้นเมนหลักตรงนี้ครับ แรงดันของแหล่งจ่ายไฟมันก็ยังคง สิบสอง โวลต์เท่าเดิมนั่นแหละครับ ไม่เพิ่มไม่ลด มันก็หมายความว่าผมก็สามารถที่จะเพิ่มซีเนอร์ไดโอดไปได้อีกหลายๆตัวเท่าไหร่ก็ได้ตามที่ใจผมนึก ตราบใดที่กระแสและแรงดันแหล่งจ่ายเนี่ยไฟมันยังเหลือๆอยู่ หรือเพื่อนๆจะใช้ตัวต้านทานตัวใหญ่มา drop กระแสเอาไว้ก่อน ต่อแบบนี้ก็ได้เหมือนกันนะครับ ซึ่งจะทำให้ตัวต้านทานก่อนเข้าซีเนอร์สามารถใช้ขนาดหรือตัวที่เล็กลงได้ครับ ผมจะยกตัวอย่างอีกวงจรหนึ่งครับ ในคลิปที่แล้วนะผมได้ต่อวงจรป้องกันการต่อผิดขั้วเอาไว้ใช่ไหมครับ เพื่อนๆก็จะเห็นว่า MOSFET ของผมเนี่ยมันสามารถรับแรงดัน bias ได้ไม่เกินลบยี่สิบโวลต์ แต่ถ้าหากผมเพิ่มซีเนอร์ไดโอด สิบ โวลต์เข้าไป และก็ตัวต้านทาน หนึ่งร้อย กิโลโอห์ม ต่อในลักษณะนี้ ตอนนี้มันก็สามารถมีช่วงที่รับแรงดันขาเกตมากกว่าลบยี่สิบโวลต์ได้แล้วครับ แต่สำหรับโหลดที่มันเป็นหลอดไฟไส้ตัวนี้ ผมคิดว่าไส้ของมันนะ ก็อาจจะขาดไปเสียก่อนนะครับ นั่นไงครับ มันขาดที่ลบยี่สิบสองโวลต์ ขาดไปแล้วจริงๆด้วยครับ ส่วนในวงจรอื่นๆ อย่างเช่นบอร์ดไดเจ็ดสี่หนึ่ง ไอ ซี เจ็ดสี่หนึ่ง มันก็ต้องการไฟบวกไฟลบที่คงที่มาเลี้ยงที่ตัวมันใช่ไหมครับ เขาก็จะวางซีเนอร์ไว้ทั้งสองฝั่ง เราก็จะสามารถประยุกต์การทำงานได้อย่างหลากหลายเลยทีเดียว สำหรับคลิปนี้นะ ผมขออธิบายหลักการทำงานไว้เท่านี้ก่อน ขอบคุณเพื่อนๆทุกท่านที่ตามรับชมครับ